ช่องบาร์บิ๊กไบค์ครับผม YouTube วันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่สไลด์ออนลงมาจากกรุงเทพ แปดคันนะครับผมนะ เดี๋ยวมีคันไหนมาดูมั่ง อันนี้รถลูกค้า service นะครับ แล้วก็ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ อันนี้ลูกค้าจองนะ อันนี้รถรถรถเก่าลูกค้าจองรถเข้าใหม่จะเป็นนี่ครับผม Ninja สี่ร้อย High Grade ว่างนะครับ พร้อมรับจองนะคันนี้ผมเปิดถูกปี สองพันยี่สิบ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ ห้าร้อย อ่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ คันนี้ได้ท่อ จี พี วัน ของ Akrapovic ไม่ใช่ท่อแท้นะครับผม ตัวนี้ท่องานไทย ผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเก็บสภาพให้นะ อันนี้รถผ่านการใช้งานนะ Ninja สี่ร้อย ตัวธรรมดานะครับ เปิด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวมีอีกเข้ามานะผม อีกตัวอีกสี่คัน มี สองร้อยห้าสิบ อาร์ ที่ผมเปิดถูกนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบแปด จะพามาดูนะ อันนี้รถใช้งานในเต็นท์อุบัติเหตุมา แซด หกร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเก็บสภาพให้คันนี้ยางหมดนะครับ เดี๋ยวเบิกใหม่อ่าคันนี้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ รถเพิ่งเข้านะครับผมนะ คันนี้มีเฉี่ยวมามั่ง แต่ว่าไม่มีแปะ แฟริ่งสวย แต่ว่าท่อนะผมท่อขูด คันนี้เปิด หนึ่งสี่เก้า นะครับ มีแผงคอด้วย คล้ายๆตัวพัน แซด เก้าร้อย คันนี้เปิด เออ แซด สามร้อย คันนี้เปิดถูกนะครับ วางดาว เก้าพัน ผ่อนอยู่ สามพัน สาม ปี ฝุ่นเขอะไปหน่อย แต่ไม่มีล้มชนเฉี่ยวการันตี ตัวกันล้มยังสภาพดีอยู่ คันนี้ สองร้อยห้าสิบ อาร์ เปิดถูกมาก หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะ วางดาว เก้าพัน ได้เลย ผ่อนอยู่งวดละ สามพัน กว่าบาท สาม ห้า ปี ถ้าผ่อนอยู่ สาม ผ่อนอยู่สั้น ผ่อน สี่ ปี จะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ไม่ถึง สี่พัน ประมาณนี้ แล้วก็ หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ตัวนี้สติกเกอร์แต่งเลนแบบสี tricolor เดี๋ยวผมอัปเดตราคาให้ฟังอีกรอบนะครับ อันนี้วันคร่าวๆนะ สนใจ โอนจองได้ สองพัน บาท ทักไลน์มานะครับ ผมโทรมาไม่ค่อยรับ โทรศัพท์ปิดเสียง โอเค